นั่งสวดมนต์อยู่ดีๆนะคะโอ้จิตใจคุณลุงน่ะสงบมากๆปรากฏว่าเจอคนจิตใจไม่สงบมันถือมีดบุกเข้ามาในบ้านเลยค่ะ
ยาเชียวนะมึง อ้าว
บุกบ้านขอแจ้งความหน่อยค่ะ มีคนบุกบ้านค่ะ มีคนบุกบ้านค่ะ
มา ฮะกูไม่ได้เก่งมึงอย่ามายุ่งกับกู
หมู่ห้าค่ะ
อ้าวตอนไหนล่ะ
เอาแล้วเบิ้ลรถบ้าบ้านกูเนี่ยไม่ยุ่งเหรอ
กูบอกแล้วอย่าผ่านบ้านกูกูปิดไฟนอนแล้วอ่ะ
มึงมาเบิ้ลรถหน้าบ้านกูไม่ยุ่งหรือไงแล้วมึงวิ่งมาทำหน้าบ้านกูกระจกกูแตกเนี่ย
กูเกียจระวัง แล้วมึงร้อนอะไรเนี่ยพวกมึงเนี่ย พวกมึงเนี่ยร้อนอะไร
แล้วกระจกกูแตกเนี่ยมึงทำอะไรกัน
เออพวกมึงเนี่ยร้อนอะไรกัน เออ
มึงวิ่งเข้ามากระทืบหน้าบ้านกูเนี่ยกระทืบกระจกบ้านกูเนี่ยมึงวิ่งอะไรกันกูถ่ายเต็มๆเลยมีมีดมาฟาดบ้านกูเนี่ย
มืดมากูอยู่บ้านกูเนี่ยแล้วกูมายุ่งอะไรกับมึง อ้าวกูไม่ทำอะไรพวกมึงด้วยกูนั่งสวดมนต์ก็อยู่อย่าพวกมึงมาอะไรกับกู
โอ้โหเถียงกันสนั่นลั่นบ้านเลยค่ะเจ้าของบ้านนะคะก็คือคุณประพันธ์แล้วก็คุณกนกรัตน์สองสามีภรรยาที่นั่งสวดมนต์
มา ขอแจ้งความหน่อยค่ะ มีคนบุกบ้านค่ะ
จู่ๆก็เจอหลานชายค่ะชื่อว่านายนูนบุกมาที่บ้านตะโกนท้าทายเสียงดังเอามีด
มีคนบุกบ้าน
เก่งมึงอย่ามายุ่งกับกู
ฟันจนกระจกแตกผ้าม่านขาดเลยนะคะ
ตอนไหนล่ะ
สองผัวเมียต้องรีบเข้ามาหลบในบ้านก่อนแล้วก็แกล้งทำเป็นโทรหา
แล้วเบิ้ลรถว่าบ้านกูเนี่ยไม่ยุ่งเหรอ
อย่าผ่านบ้านกูกูปิดไฟนอนแล้วอ่ะ
ตำรวจก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะตะโกนเถียงกัน
มึงมาเบิ้ลรถหน้าบ้านกูไม่ยุ่งหรือไง
อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลลานสัก
แล้วมึงวิ่งมาทำหน้าบ้านกูกระจกกูแตกเนี่ย
ของจังหวัดอุทัยธานีช่วงเวลาประมาณสามทุ่มของคืนก่อนที่ผ่านมานี้เองผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามนะคะว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นคุณประพันธ์เจ้าของบ้านเขาก็เล่าว่าตอนนั้นตัวเองกำลังนั่งสวดมนต์แล้วก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาเบิ้ลเครื่องก่อกวนที่หน้าบ้านชะโงกไปดูเลยเห็นเป็นหลานชายก็เลยตะโกนไล่ไปค่ะปรากฏว่าหลานชายก็ไปนะคุณผู้ชมแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์วนกลับมาอีกโอ้ยตอนนั้นตัวเองก็กลับเข้าไปสวดมนต์ก็เตรียมจะเข้านอนพอมันย้อนกลับมามาตะโกนถามเลยมึงจะเอายังไงกับกูเลยหยิบหนังสติ๊กมาถือไว้ในมือค่ะแล้วก็ตะโกนกลับไปว่าอย่าเข้ามานะไม่งั้นยิงแน่พอได้ยินแบบว่าอย่าเข้ามานะคำว่าอย่าแปลว่าเข้ามันแปลความแบบนั้นวิ่งเข้ามาเอามีดฟันกระจกแตกแล้วก็ฟันผ้าม่านขาดเป็นรูเลยค่ะไม่นานพรรคพวกมันก็ตามมาสมทบแล้วก็ตะโกนด่าทอใช้ไฟฉายเนี่ยส่องเข้ามาที่บ้านเหมือนพยายามจะข่มขู่ด้วยล่าสุดเช้าเมื่อวานนี้นะคะตำรวจก็ได้รับทราบเรื่องราวแล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายแล้วเดี๋ยวจะเรียกหลานชายในนูนคนนั้นมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายเพราะว่ามาในช่วงเวลากลางคืนแล้วก็มาทำลายทรัพย์สินด้วยค่ะ
โอ้โหยามวิกาลเลยนะมาแบบนี้